สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยินดีแมนทอล์คครับ วันนี้มาด้วยความ กระปรี้กระเปร่าเลือดสูบฉีดในตัวนี่โอ้โห พราวฟ้างงไหมวันนี้พี่มาถ่ายในรถทำไม
หลอกเด็กไปไหนเนี่ย
<laughs> พี่จะพาหนูไปพบกับเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ที่ต้องบอกว่าหนูเห็นแล้วหนูต้องนี่พี่เป็นแฟนที่แสนดีขนาดนี้เลยเหรอหนูต้องปลื้มปริ่มหนูต้องน้ำตาไหลจัดหนักจัดเต็ม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เคยให้หนูมาวันนี้คือวันที่พี่จะโชว์ศักยภาพของความเป็นโบ๊ทจริงๆว่า
จริงเหรอวันนี้เด็ก
ความเป็นโบ๊ทเนี่ยคือยังไง
ต้องเตรียมน้ำตาร้องไห้อีกแล้วเหรอ
ที่ผ่านมามันคือแค่น้ำจิ้มลูก
หรอ
แต่วันนี้คือของจริงนะพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมค่ะนี่เป็นคลิปเซอร์ไพรส์เด็กเหรอเนี่ย
คือ เซอร์ไพรส์
อุ๊ยตายแล้วตื่นเต้นจังเลย พี่พาเด็กมาทำอะไรแถวลาดพร้าวเนี่ย
อ้าวนี่เป็น location ทองคำของพี่มันควรจะเป็นที่ใหม่ย่านใหม่สำหรับการใช้ชีวิตใหม่ๆสำหรับเราไปไหนมาไหนเวลาแบบใครอยากจะมาพบมาเจอเราเนี่ยแถวนี้มันสะดวกสุดแล้ว
เหมือนเป็นย่านธุรกิจแล้วปะเนี่ย
ใช่ตรงนี้เป็นที่ที่ต้องบอกว่ามันสะดวกสุดแล้ว
โชคชัย4มีอะไร
โรงพยาบาลเปาโลอยู่ตรงนี้
ไหน
เปาโลอยู่ข้างหน้านี่ เปาโลไม่ไปสีข้างหน้า
พี่ พาเด็กมาตรวจโควิดเหรอ
ไปทำไมอะโรงพยาบาลไม่ได้เป็นอะไร
ก็ไม่รู้มาทำอะไรล่ะก็นี่หน้าโรงพยาบาลเปาโลอันนี้โรงเรียนฤทธิไกรศึกษา
สบายดี ดูขวา ดูขวามือนี่ อ่านสิลูกอ่านสิลูก
ไดมอนด์วิวโชคชัย4
Private Home Office
อย่าบอกนะ
ผมบอกแล้วครับว่าโบ๊ทเนี่ยไม่ใช่แบบกระหลงโป้ง
อะไรเนี่ยซื้ออะไรฟรีเบนซ์ด้วยอะ
Diamond View ครับ
เริ่ม 13 จุดอุ้ยพี่มันแพงไปอย่าบอกว่าซื้อโฮมออฟฟิศ ราคา 13.9 ล้านให้เด็กเลยเหรอ
ที่แห่งนี้จะเป็นที่สำหรับช่องพราวฟ้าเคเคพรีซิตยินดีแมนทอล์คโฮมออฟฟิศแห่งใหม่ที่เราจะเปิดต้อนรับลูกค้าทุกคนให้เข้ามาอยู่ที่นี่ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้าดา
อะไรอ่ะ
นี่คือเซอร์ไพรส์ที่เตรียมมาให้พราวฟ้าในวันนี้
พี่ซื้อเหรอ
พ่อตกเตรียมไม่พร้อมหมดแล้วนี่แค่เอาคนเข้ามาปั๊บก็เข้าได้เลย
จริงปะเนี่ย
ถูกต้องครับผม
เฮ้ย
คุณจะไลฟ์สดต่อจากนี้ไปคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เอาที่นี่เลยเป็นออฟฟิศของคุณ
ทำไมพี่รู้ใจเด็กแบบนี้ น่ารักจังเลยซื้อให้จริงปะเนี่ยซื้อให้จริงปะเนี่ย
จริงนี่จ่ายตังค์ไปแล้ว
เฮ้ย
เป็นไง
บ้าเกรงใจ
เป็นไงเป็นไง
เกรงใจอ่ะเกรงใจอ่ะ
เป็นยังไง ไม่ต้องเกรงใจหรอกต่อจากนี้ไปนะที่นี่แหละจะเป็นที่ที่หนูจะได้ทำมาหากินที่นี่แบบเต็มตัว
อุ้ย
ไม่ต้องไปคอยไลฟ์อยู่ในคอนโด
น้ำตาไหลก่อนใส่ช็อต
ชั้นสองนี่หนูต้องชอบมากๆเพราะเป็นที่ที่หนูต้องมีความสุขตรงนี้แน่นอน
ฮะ เพราะอะไร
เพราะตรงนี้คือที่ทำคอนเทนต์
<laughs>
สำหรับพราวฟ้าโดยเฉพาะ
อุ้ยโต๊ะทำงานเด็กเหรอ
แน่นอนห้องนี้จะเป็นห้องสตูดิโอจะทำ
โห
green screen ก็ได้จะอะไรก็แล้วแต่เลย
อืม อืม
และที่สำคัญคือหนูมาดูตรงนี้ แขกไปใครมาชะโงกหน้ามา say hi เฮ้นี่รับแสงธรรมชาติเวลาสมมติว่าลูกค้ามาอะไรมาก็ได้สามารถเรียนเชิญขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับจะคุยกันข้างล่างก็ได้ตรง
นี่
living room ก็ได้หรือว่าจะแบบ private หน่อยก็ขึ้นมาห้องนี้นอกจากนั้นครับพราวฟ้า
อืม ยังไงคะ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้
ค่ะ
ที่สำคัญคือความสุดยอดของที่นี่นะ
อืม
แล้วพี่ดีใจมากที่มันเป็นแบบนี้ก็คือพี่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มอีกแล้ว <laughs> ฝ้าเขาเบิ้ลฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้จริงด้วย
นี่คือเขาทำมาให้ตั้งแต่แรกนะ
มีฝ้าแล้วก็มีไฟซ่อนไว้ให้เสร็จสรรพนะ
เสร็จสับแล้วคือไม่ต้องแบบว่ามาทำเบิ้ลเพราะยังไงก็แล้วแต่ทุกบ้านถ้าเป็นบ้านเปล่าก็เป็นแบบว่าฝ้าธรรมดา
เออ ฝ้าธรรมดาเรียบ
แต่ว่าอันนี้คือเขาคิดถึงรายละเอียดไงใส่ใจถึงรายละเอียดอันนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจที่อยากจะให้หนูรู้สึกดีมากๆก็คือมันเป็นสตูดิโอของพราวฟ้า ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเรามุมนั้นเราไปเต้น TikTok กันสักเพลงไหม
นี่ไงตรงนี้ไง
เอาไหมได้ปะ
เพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหาก่อนดิขอหนึ่งบทเพลง
ทุกวันนี้คนก็จะเลิกเคารพพี่เพราะตั้งแต่มาดู TikTok หนูเนี่ย
อ้าวยินดีแมนน่ารักขึ้นไหมทุกคนตอนที่อยู่กับพาวคอมเมนต์มาได้นะคะว่าพี่โบ๊ทเนี่ยน่ารักจังเลยตอนที่อยู่กับเด็กเนี่ย
แค่ขำนี่
ก็เด็กได้ยิน
ขำอะไร
พี่แตะโต๊ะ
นี่นะครับคุณพราวฟ้าครับผมพาคุณมาดูห้องนอนหนึ่งห้องแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่คิดว่าแบบคือตอนแรกคิดว่าจะเอาเซตไปเป็นห้องนอนหมดแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นออฟฟิศก็ได้ถ้าสมมติว่าหนูพนักงานหนูเยอะก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้เลยเป็นออฟฟิศห้องตัดต่อจะเป็นห้องอะไรก็ได้ตรงนี้แล้วแต่หนูอันนี้
อืม อุ้ยเด็กจะมีห้องตัดต่อส่วนตัวเลยเหรอเนี่ย
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ต้องใช้เป็นออฟฟิศก็เป็นห้องนอนสำหรับแขกเวลาสมมติแขกมา
อ่
ปาร์ตี้กับพี่แล้วกลับบ้านไม่ไหว แล้วก็นอนตรงนี้เลย เพราะว่าเมาไม่ขับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือเขามีระเบียงอยู่นี่
ไหนคะ
ระเบียงอยู่นี่ครับ
อ๋อดีเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพี่โบ๊ทอ่ะเขาเป็นคนแบบบางทีชอบสูบบุหรี่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากให้เขาสูบแล้วชอบมานั่งสูบอยู่ข้างๆบางทีจะอารมณ์เสียโมโหนะคะก็ต้องในประเทศเขาออกไปสูบข้างนอกเมื่อไหร่จะเลิกสูบบุหรี่บอกหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย smoking zone
ใช่
ห้องน้ำเป็นไง
ห้องน้ำ อุ้ยเขามีห้องน้ำในตัวไว้ด้วยแล้ว
ห้องน้ำคือสำหรับก็ปุ๊บเข้าห้องน้ำได้เลย
เด็กชอบห้องน้ำอย่างหนึ่งนะเหมือนแบบเขาบิวเป็นลายหินอ่อนอ่ะมันดูแบบว่าน่ารักตะมุตะมิเหมาะกับเด็กมากมันไม่ดูกองแก๊งอ่ะบางทีเหมือนแบบมันไม่ใช่กระเบื้องกะโหลกกะลาพี่เข้าใจป่ะ
ไม่ใช่กระเบื้องกะโหลกกะลา
อันนี้เหมือนเป็นกระเบื้องหินอ่อนสีขาวด้วยอะไรเงี้ยสามารถทำคอนเทนต์ได้ในห้องน้ำ
อีกอย่างหนึ่งพื้นนี่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่พื้นลามิเนตทั่วๆไปนะ
ทำไมอ่ะ
พื้นคลิปล็อก ไม่มีบวม ไม่มีแตกรับแรงกระแทกเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าลามิเนตทั่วๆไป
แบบเวลาถ้าน้ำหกอะไรเลอะพื้นก็จะไม่บวมใช่ไหม
ถูกต้องห้องนอนสอง
ถึงห้องนอนหนูยัง
ห้องนอนหนูยังห้องนอนหนูต้องยิ่งใหญ่นี่มันแบบห้องแบบสำหรับลูกน้อย
ลูกนะ
ลูกน้อยเข้าใจเปล่าแต่ว่าก็จัดตกแต่งไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ห้องนี้ก็เป็นห้อง
นี่เรามี3ห้องนอนแล้วนะตั้งแต่ดูมาก็คือเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
แล้วก็ห้องนอนรับแขกแล้วก็ห้องนอนรับแขก2
ใช่ครับ
ทำห้องไว้เยอะมากจริงๆมันเป็นห้องอเนกประสงค์เราสามารถไปจัดแต่งอะไรเพิ่มเติมของเราได้อาจจะเป็นห้
ครับ
องทำงานหรือว่าห้องปาร์ตี้หรือว่าเป็นห้องนอนก็ได้แล้วแต่เราจะไปจัดสรรมี
ใช่ครับ ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหมือนกัน
ใช่
ลักษณะเดียวกันเลย แต่แค่เปลี่ยนโทนสี
ถูกต้องครับห้องนู้นลูกสาวห้องนี้ลูกชายใช่ไหม
แล้วอยากได้ลูกชายหรือลูกสาว
เอาสองคนเลยหรือว่าจะเป็นลูกออก
ทำทีเดียวจะมีความสามารถไหม
หรือไม่ก็ออกมาเป็นลูกชายแต่ว่าโตขึ้นมาเป็นลูกสาวก็ได้
ก็ได้เหรอ
ก็ได้
จะส่งไหมส่งประกวดไหม
จะแบบพาไปผ่าตัดเลย นะครับนี่ก็เป็นห้องนอนสองที่เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ
อืม
แต่พอออกมาจากห้องนอนปั๊บอยากจะให้ดูตรงนี้ความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญที่สุด กล้องวงจรปิดเตรียมไว้แล้วนี่
อุ๊ย
เตรียมไว้แล้วใครขึ้นมาใครลงใครทำอะไรกล้องเตรียมไว้แล้วไม่ใช่ตัวเดียวนะ8ตัว
อุ๊ย เรียกว่าใครไปใครมาใครขึ้นใครลงเห็นหมด
เห็นหมดแล้วเวลาเอาไปข้างนอกเปิดดู Wi-Fi
เด็กว่ากล้องวงจรปิดอะดีมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเวลาที่พี่กลับบ้านดึกกลับกี่โมงเด็กจะเช็คได้ไงตลอดว่าพี่ถึงบ้านหรือยังอยู่ที่ไหนบอกว่าถึงบ้านไม่อยู่บ้านเด็กก็เปิดดูเลย
พี่ว่ากล้องออกเลยดีกว่า
<laughs>
ท่านผู้ชมครับและนี่คือ Big Surprise ที่ผมเตรียมมาให้กับคุณพราวฟ้าห้องนอน1ห้องนอน2ไม่ใช่ห้องนอนของคุณ
อ่า ห้องนอนเด็กต้องอลังการ
แต่ห้องนอนของคุณ ต้อง Big Surprise
อ่า
ต้องจัดหนักจัดเต็ม พร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
เชิญครับเอาเมื่อกี้เซอร์ไพรส์แรกนะบอกมี3ชั้นใช่ไหมจริงๆมี4
มีสี่ชั้น
จริงๆมี4
เออ
ทำตระรำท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 ำไม่ต้องปิดละเดินไปเลยเพราะว่าช็อตแรกคือเห็นไหม
เด็กต้องปิดตาไหมต้องปิดตาไหม ทำไมคะ
นี่เห็นไหมช่องไฟแบบว่าไฟธรรมชาติเพราะพี่รู้ไงว่าหนูชอบแสงธรรมชาติ
ใช่เพราะว่าแสงธรรมชาติทำให้ถ่ายรูปสวย
ถูกต้อง
เวลาถ่ายรูปตรงเนี้ยเธอมันก็จะสวยพอดีเลยแบบ
นี่
นะเงยหน้าพับหน้าไม่มืด สวยแสงธรรมชาติแบบทะลุเข้ามาในบ้านทุกทิศทาง
ปลอม แสงธรรมชาติจะดูไม่ปลอม
ใช่
และนี่ครับเฮ้ยคุณให้ผมนำดิคุณเดินนำผมเฉยเลยเอาปิดตาหน่อยนะ
อะไร จะขอเด็กแต่งงานมั้ยเนี่ยได้เตรียมตัวก่อน
และนี่ครับสิ่งที่ผมเตรียมไว้เป็น big surprise สำหรับวันนี้ เป็นไงครับคุณพราวฟ้า
โอ้ โห
เป็นไงครับคุณพราวฟ้าครับ
เฮ้ยสวย
เป็นไงบ้าง
โอ้ เตียงนุ่มสบายแอร์เย็น
นี่คือแบบทุกอย่างพร้อมหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยมันเป็นแอร์ฝั่งด้วยนะ
อ้าวไดกินนะ
เออดีอ่ะหูยเย็นสบายมากเลยอะพี่
นี่คือห้องที่พี่เตรียมไว้สำหรับหนูและพี่โดยเฉพาะเลยทีเดียว พี่จะบอกเลยว่าห้องนี้นะครับ60 ตารางเมตร
โอ้
เท่ากับเอาสองห้องนอนข้างล่างมารวมกัน เป็นห้องเรียกว่าเพนท์เฮาส์
เด็กว่าเออคุ้มอะเวลาที่เราไปซื้อคอนโดที่ในเมืองอะราคาก็คือเป็นแบบ15 ล้าน
อย่างต่ำแต่ที่นี่คือได้ทั้งหลังไง
ได้ทั้งหลังมีพื้นที่ใช้สอยรับแขกทำงานครบสุดปัง
ได้ทั้งหลัง ถูกต้อง ไปดู walk in closet กัน
เตียงนี้นุ่มสบายมากเลยเด็กชอบเตียงดูดวิญญาณ
เธอ ฉันไม่เหนื่อยกับเธอจริงๆนะเนี่ยมากมากอันนี้ walk in closet ครับ เตรียมไว้แล้วครับของหนูโซนนี้ของพี่โซนนู้น
ไม่เดี๋ยวเด็กจะไปบิ้วเด็กเมื่อกี้แอบเห็นฝั่งโน้นเดี๋ยวเราจะไปทำตู้เสื้อผ้าเพิ่มเพราะว่าเสื้อผ้าเด็กมันเยอะมาก
แต่ว่าอันนี้ทำมันเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนึงไปก่อนคือเข้ามาอยู่ได้เลยเนี้ย
แต่ว่าตรงนี้ก็มีระเบียงนะ
อ่ะ มีระเบียงสิ
เอาไว้ตากผ้าได้
อ๋อ ตากผ้าได้สูดอากาศได้โซนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวหนูเอาลองคิดดูว่าหนูอยากจะใส่อะไรเพิ่ม
นี่ฝั่งโน้นนะเด็กให้พี่ไปเลยเดี๋ยวเด็กจะเอาฝั่งนี้
เพราะอะไร
เพราะว่าอะไรรู้ไหมตรงเนี้ยแสงเข้า
อ่า
แล้วเวลาที่เด็กแต่งหน้า
อืม
เด็กต้องการแสงธรรมชาติไงเด็กต้องมานั่งแต่งหน้าตรงนี้แล้วก็อาจจะแบบบิ้วเป็นแบบตู้เก็บกระเป๋า
อืม อืม แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น ระเบียงเหมือนเดิมมีระเบียงให้ออกไปข้างนอกเช่นเดียวกัน
นี่เขาแต่งไว้ให้แล้วหมดเลยจริงๆเหรอ
แต่งไว้หมดแล้วก็คือพร้อมอยู่เลยเอากระเป๋ามาปั๊บเข้ามาอยู่เลย และพี่ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกเรื่องหนึ่ง
อะไรเซอร์ไพรส์เก็บ
และเซอร์ไพรส์ต่อไปก็คือ
แหวนแต่งงานเหรอ
เธอพร้อมหรือยังคุณพราวฟ้า
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เธอพร้อมหรือยัง
ไหนแหวน
ที่ฉันจะบอกเธอว่า
ว่า
ที่นี่ฉันไม่ได้ซื้อฉันไม่ได้ซื้อ
เธอหลอกฉันมาดูถึงสี่ชั้นแล้วเธอก็มาบอกว่าเธอยังไม่ได้เจอ
หลอกพราวฟ้ามารีวิวบ้าน ที่นี่คือธุรกิจอีกอย่างหนึ่งของบ้านพี่เอง เธอไม่สังเกตเหรอว่าชื่อโครงการเขาชื่อว่าอะไร
Diamond View
Diamond View ก็คือเพชรยินดีนั่นแหละครับแต่ว่านี่คืออีกธุรกิจหนึ่งของที่บ้านพี่ ที่วันนี้หลอกพราวฟ้ามาสำเร็จนะครับ
ฉันก็อุตส่าห์ตื่นตาตื่นใจกับทุกฟังก์ชันสรุปว่าฉันไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้หรอ
พาเธอมาดูก่อนเป็นตัวอย่างมาทำดีกับ พ่อพี่ไว้ก่อน
<laughs>
เข้าใจไหม พี่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่โครงการแรกที่พี่เคยทำ บริษัท Diamond View เนี่ยทำมาแล้ว1โครงการแล้วสำเร็จไปหมดแล้วก็คือขายหมดแล้ว ก็เลยมาขยายโครงการที่2ซึ่งตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด3หลังอันนี้คือตกแต่งเสร็จแล้ว fully furnished แต่ว่าอีก2หลังคือเป็นห้องเปล่าซึ่งคุณก็สามารถตกแต่งเองได้เลย
หรือว่ายึดแบบจากอันนี้ก็ได้
เป็นบ้านเปล่า ใช่ถ้าคุณชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้แต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่เป็นบ้านเปล่าเท่านั้นเองและที่สำคัญที่สุดครับ สิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนี่คือที่ทองคำที่เฮงที่รวยเพราะว่ามันอยู่กลางใจกลางของลาดพร้าว
ทางด่วนก็ใกล้ๆ
ทางด่วนลงเลียบทางด่วนเลย
ถ้า ใช่เจ็บป่วยก็สามารถไปโรงพยาบาลคือเดินเหมือนออกหน้าปากซอย
ปอโลอยู่ตรงนี้โรงเรียนอยู่ตรงนี้ ทุกอย่างพร้อมหมดคุณอยากจะไปอีสต์วิลล์คุณอยากจะไปช้อปปิ้ง
โรงเรียน
คุณออกไปได้เลย ไม่ถึง5 นาทีถึงอีสต์วิลล์แล้ว
<laughs> ห้างเยอะมากเซ็นทรัลอีสต์วิลล์คริสตัลพาร์คอะไรแถวนี้ใกล้ๆ
สำคัญที่สุดก็คือปีหน้ารถไฟฟ้าเสร็จแล้วครับรถไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลยหน้าปากซอยตรงนี้ออกไปได้เลยครับแล้วก็ออกลงรถไฟฟ้าได้เลย
BTS โชคชัย 4 นะคะทุกคน
ถูกต้องนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งครับของเพชรยินดีเช่นเดียวกัน
ค่ะวันนี้นะคะก็มารีวิวบ้านเสร็จสรรพแล้วนะคะฝากโครงการ Diamond View ด้วยนะคะจะบอกว่าราคาบ้านอ่ะ
ได้
13.9 ล้านซื้อบ้านแถมเบนซ์ทุกคน 13.9 ล้านแถมเบนซ์
อ้าว
แถมทำเลทองแถมร้านอาหารใกล้ๆขนาดนี้ หูคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงเข้ามาดูกันได้นะคะทุกคนเปิดให้เข้ามาสอบถามทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาก็คือเวลาราชการเลย
ครับผมเข้ามาเช็คเข้ามาดูเข้ามาแบบเปิดบ้านได้เลยนะครับพร้อมหมดเลย
เดี๋ยวจะขึ้น description ไว้ให้ด้านล่างนะคะมีรายแอดเบอร์โทรศัพท์และก็รายละเอียดต่างๆภายใต้ description นะคะ
ฝากช่องให้พี่หน่อย
ยินดีแมนทอล์กนะคะทุกคนเข้ามากด subscribe ให้เขาเยอะๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่องพาวจะแซงเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะแบบเขิน
โอเควันนี้ลาไปก่อนนะบุยบุย
ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย